สวัสดีครับ ลุงจุยนะครับผม ลุงจุย Channel <laughs> วันนี้ลุงจุย Channel ก็ จะพาเพื่อนๆมาปลูกป่าเห็ดนะครับ ปลูกป่าเห็ดในที่นี้ทุกคนอาจจะงงอาจจะสงสัยเอ๊ะปลูกได้ด้วยเหรอเห็ด <laughs> ปลูกได้ครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีวิธีการ มี ต้องรู้จักด้วยว่าเห็ด เขาต้องการความเป็นอยู่ยังไง อ่าแล้วก็ เราต้องทำยังไงกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการปลูกป่า ปลูกป่าเห็ดอย่างเงี้ย ทุกคนทำได้ครับ <laughs> อ่าสุดยอดครับ เดี๋ยวเราไปดูกันกับ ลุงจุ๋ย Channel นะครับว่า วิธีการจะเป็นยังไงเราจะมาทำอะไร วันนี้จะมาปลูกก็ปลูกป่าปลูกป่าเห็ด โอเคครับเราไปดูกันเลย นี่ต้นยางนะครับต้นยางนานี่ครับ ต้นยางนาปลูกแต่เพราะต้นใหญ่แล้วครับนะ
เรา
นี
เราเราจะปลูกต้นใหญ่ก่อนป๋า
่ อ่าหวัดดีหวัดดีพี่น้องหน่อยหวัดดีครับหวัดดีครับนี่ลุงโจสมุนไพรนะครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้เรา อันนี้ต้นไม้ต้นยางนาเนี่ยมาจากร้านนะครับนายรักต้นไม้
อืม
ที่อยู่บุรีรัมย์นะครับอย่างที่เราทำคลิปไปแล้วในช่องลุงโจสมุนไพรวันนี้ช่องป๋าจุ๋ยเป็นไง
ครับ อ่าช่องวันนี้นี่ลุง
ช่องลุง
ลุงจุ๋ย Channel
เอาลุงจุ๋ยเหรอ
อ่าช่องป๋าจุ๋ยโดนบล็อกเจ็ดวัน <laughs> เดี๋ยว
เพราะเบอร์โทรศัพท์
เดี๋ยว ลุงจุ๋ย Channel ก็จะพูดให้ฟังนะครับเกี่ยวกับบางทีก็จะพูดเกี่ยวกับกฎของ YouTube ให้ฟังด้วย ในคลิปต่อๆไปนะครับ
ลุงจุ๋ยเดี๋ยวเราจะเอาต้นยางนาไปปลูกนะ
ครับ
เดี๋ยวลุงจุ๋ยตามไปดูนะครับ
ครับผมต้นยางยางนาตัวที่ว่าที่ลุงจุ๋ยเกริ่นไว้ตอนแรกบอกว่า
มีเชื้อเห็ดแล้ว
มาปลูกป่าเห็ด นี่เขาใช้เชื้อเห็ด ลดโคนต้นแล้วนะครับ
ลดครั้งเดียว
อ่าเขาเอาเชื้อเห็ดมาลงแล้ว <coughs> ลงครั้งเดียวนะครับ ปลูกตอนนี้หน้าฝน ปีหน้าปีหน้าก็เก็บได้ครับเก็บเห็ดได้ <coughs> โทษทีครับแล้วทีนี้ ต้นไม้พวกนี้ที่มีเชื้อเห็ดแล้วนะครับ ที่มีเชื้อเห็ดแล้วเนี่ย ปลูกครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องเติมเชื้อเห็ดอีก เพราะว่า ตัวเชื้อเห็ดเนี่ยเขาจะไปเกาะตามรากของต้นไม้แล้วนะครับ เกาะที่รากฝอยต้นไม้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ ทีนี้เป็นยาวครับ ยันต้นไม้ตายนู่นแหละครับผม <laughs> เก็บทุกปีออกดอกทุกครั้งที่ อุณหภูมิได้นะครับผมนี่ นี่เก็บเล็กๆน้อยๆเรามาพูดคุยกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันวิธีการปลูกครับ <laughs>
อะไรนะ แต่ว่าเราตัดทะเลาะกันการทวงบุญคุณ ทะเลาะกันอีกใช่ไหม โอ้นี่เจอเห็ดแล้ว
ทะเลาะกันตึมตึม เออมีคนรู้กันจะมาขอ
ตาแหล่เขาขอจะต้นเด้อคนนั้นมา
นั่น
เอาต้นเดียวพ่อดอกคนว่า
นะ คัตเตอร์ก็ได้เอามา
มีดกับมีดด้วยคัตเตอร์อยู่รถ ไปเอาคัตเตอร์อยู่หน้ารถไป อยู่อยู่อยู่หน้ารถเด้อคัตเตอร์ที่ซื้อมาเมื่อวานน่ะ จากอยู่ใส่ อยู่อยู่หน้ารถเด้อซื้อมาใหม่อยู่หน้ารถเลยคัตเตอร์
ใจปลูกไป ดนตรีกับแลนต้องเล่งต้องเล่งไปแต่ละ อืม นี่ครับ ดูกันเรื่อยๆนี่กำลัง
เราก็จะมาปลูกป่ากันเนาะ
ปลูกป่าเห็ดครับ
ปลูกป่าเห็ด
เออ ที่บลบือเขาเห็ดเกิดหน้าร้านทองนะครับ
<laughs>
<laughs> แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ปลูกกินเอง
อืม
ปลูกกินปลูกขายนะครับ
เอามีมีมีป๋า
อืม
จริงๆแล้วมีคนทำอย่างเงี้ย อ่าก็ไม่ถึงกับมากนะ
ใช่
ก็ก็ยังไม่มากนะ
น้อยน้อยน้อยส่วนใหญ่เขาจะแบบ เอาหัวเชื้อมาลดทีหลังไง
ใช่แต่นี้เรามีหัวเชื้อแล้วนะ
อืม
ขอบอก
ไอ้นี่เรา ซื้อแบบที่มีหัวเชื้อลดมาแล้ว อืม ต้นยางนาต้นไม่กี่บาทครับถูก
ต้นละสิบกว่าบาทครับผม
ๆมีเชื้อรู้สึกว่าต้องยี่
อันนี้อันนี้กันเองขายให้กันเองนะ
ยี่ห้าบาทใช่ไหม
เออจริงๆแล้วยี่สิบห้าบาทถ้าต้นสูงขนาดนี้นะ
ใครใต้คอมเมนต์ก็คุยกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะบอกช่องทางการพูดคุยกันติดต่อเขา
อ่าก็ ช่องนายรักต้นไม้ก็ได้นะท่านผู้ชม
ครับ เดี๋ยวลุงจุ๋ยจะให้ช่องทางการติดต่อนะ
เดี๋ยวนี้เป็นลุงแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนะลุงจุ๋ย channel ก่อนช่วงเจ็ดวันนี้ลุงจุ๋ย channel ช่วงเป็นอะไรไม่ต้องรอนะครับเห็ดยิ่งแพงกันทุกปี
เออกิโลตั้งหลายร้อยเนาะ
เออ พอๆกับเนื้อวัวครับ
ดีไม่ดีแพงกว่าเนื้อวัวอีก
อ่า แล้วกินได้ก็ โอ้ใคร รายวันเนี่ยหมดสิทธิ์กินครับนอกจากไปเก็บเอง ที่ทำงานรายวันนะครับ นี่เราก็ดูลุงโตเขาขุดปลูกไปครับนี่ครับ นี่ครับ
เอาดินเอาดินที่ขุดออกไปก่อนนะครับมันก็จะมีใบ
อืม
ใบมะขามเทศนะครับผม
อืม
แล้วก็ลงไป
ครับนี่ ก็ปลูกกันไปครับ เอาไว้เก็บกิน
น้ำก็พร้อมแล้วนะลุง
ถ้า ถ้าใครมีหัวเชื้อก็ โคลนต้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขุดถากถากออกให้เห็นรากฝอยนะครับ ให้เห็นรากฝอยของต้นไม้เยอะๆแล้วก็เอาหัวเชื้อนั้นลดตรงรากฝอยเขานะครับ รับรอง ปีต่อมาฝนฝนต่อมาได้เก็บเห็ดแน่นอน
คือคือพูดง่ายๆ
อืม
อ่าลุงจุ๋ย
อืม
ปีต่อหน้าอ่าปีปีหน้ามาเนี่ยนะปีต่อมานะ
ใช่ใช่
เรามาเก็บเห็ดกัน
ได้เก็บเห็ดแน่นอนครับ
ต้นต้นแค่นี้ก็ให้เห็ดได้
ปีเดียวครับ นี่ครับ
ป๋าต้องใช้หัวข้อว่า ปีเดียว มาเก็บเห็ดกัน
นี่ สุดยอด ปลูกปีเดียวเก็บได้ตลอดชีวิตครับ ได้ตลอดชีวิตของต้นไม้นะอายุของต้นไม้ถ้าต้นไม้ตาย เชื้อเห็ดก็ตายด้วยนะครับ
ปลูกไอ้
ต้นอื่นซะลุง
ปลูกต้นอื่นปลูกไม้พยุง อ้าวมันก็มันมันก็ให้เห็ดคือกันเนี่ยมันก็ใส่ประโยชน์ได้คือกัน มีตะเคียนมาอีกสตออีก ปลูกอยู่ปลูกอยู่ปลูกปลูกเหมือนกันนั่นแหละ
ได้ขูดเอาเลย
สามเมตรไอ้ ฮะ
ส่วนนายพอประกับปลูกสามเม็ดเนี่ย
ปลูกสามเมตรดิไอ้นั่นนั่นเนี่ยนั่นมันพี่ดิ แถวแถวนี่ปลูกอยู่สิปลูกไม่อื่น
เอาคัตเตอร์เดี๋ยวไปไปคนต้นไม้มาให้
แค่นี้จะปลูก นี่เด้อจุ๋ยคัตเตอร์อยู่นี่เด้อ
ไปหลุมได้อีก โอ้อันนั้นย้ายแล้วเตี๋ย
เออ ยายแล้วเดี๋ยวต้อง ปลูก สามเมตรเนี่ย หนึ่งสองสามเก้าพอดี
เหตุการณ์ว่าก็บอก
อันนั้นไม่คือข้าเนี่ยต้นเดียว
เพราะไปปลูกมันเตี่ยปลูกมันบางเนียงว่าเฮ้ยบ่เฮ็ดขึ้นเสียดอกพะนะเพราะมาได้เอาไปประกวดทางไหนตัวพะบางเนียงว่า <laughs> เอาเนี่ยวัดวัด
อืม
ว่าเนียงว่า
ดินทรายนี่เกิดเฮ็ดดีโพดพี่สุว่า
ของเขามันเป็นดินทราย
บ่คือดินมันเพิ่นดินมันเพิ่นดินแข็ง
ไอ้เอ้ยมีดบ่
เฮ็ดมันเกิดยาก อืม
เขาบ่ต้องหดเขาปลูกเราเขาหดน้ำบ่เฮ้ยถ้าฝนตกมามันก็
หด
โอ้ย ไม่ต้องรอได้
มันสุ่มอยู่
เออมันซุ่มอยู่แม่
เออเดี๋ยวฝนก็ตกมาใส่ดอกบึง การเขาก็ปลูกเห็ดอ่าปลูก ต้นแดงต้นอันนั้นไปมันก็เห็ดคือกัน
ถ้าดอกมันกลนไงนะ
อืม มันก็คือบ้านนานายที่บ้านนานายอยู่โห
เย็นไหมเจ๊
ดินเหนียว เป็นดินเหนียวเห็ดมันก็เกิดยากเกิดอยู่แต่ว่ามันเกิดยากอืม
มันมันโพแบบ เกนเกนแตกแตกงากงาก
เขาเขากินข้าม
เป็นดินท่ามที่บึง
ว่า จังว่าหาผู้สาวว่ามีแหละ
ผู้สาวว่ามีได้งานศพอ่ะ
ก็ผู้เฒ่า
เออ ว่าว่าแต่เบิ่งมังอุดมสมบูรณ์แน่ก็ได้สนุก
จะมีแต่สาวนายแหละที
อ่ะ นี่ก็เลยแบบอันนั้นเตี๋ยมิแต่สาวเหลือน้อยเตี๋ย
อืม อันที่ว่าแซวกันไปนะ
โหวะอันทอแม่ไรน่ะ แล้วแล้ว แล้วนั่นแหละเราไปอย่างก็จุ๋ยวางอย่างก็วางดอกจันแล้วเต
อืม
แล้วยางกลับบ้านของเขาเลย เราลืม
เจ้าภาพเจ้าภาพ
เออ เอากูมาอย่างเนี่ยปะนะวะ
ยางออกมากรรมการแล้วนางโยศาลา
เอาเอาตัวนี้มาใส่
เออตรงนี้
หน้าวัดพิมพ์
ตรงนี้เนี่ยตรงนี้
มันน่าจุ๋ยนั่น
โอ้ยนะนะไอ้
เก็บลงไปเห็ดปีหน้า
เอาเรื่องของขาย
พี่สูว่าถ้าเบิ่งเด้อพะนะอันป้าแหล่เพิ่นว่า อันเอามาปลูกต้นหนึ่งเขามีเชื้อเห็ดพร้อม ได้เป็นแกงนี่ต้นเดียวแล้วว่ะ เออ บัดนี้สตอปลูกหันที่เบิ่ง
ก็ผูกใจ
ปลูกพูละพ้นมันสิ
โอ้ยก็รอโพด
การเงียบ
ปลูกละพ้นปลูกละพ้น
อันนี้มันเป็น
อืม รอสตอน้ำเมียาเพิ่นว่าสิ
ครับนี่ก็คือ การปลูก ป่าเห็ด <laughs> หรือปลูกต้นยางนานี่แหละครับ ต้นยางนา ซึ่งก็มีเชื้อเห็ดแล้วเรียบร้อย ปีหน้าเก็บได้ครับ การันตี แล้วก็เก็บได้ตลอดจนอายุของต้นไม้ยังอยู่แหละครับ ผมว่าคนที่ปลูกนี่ก็ จะไม่นาน <laughs> ก็บริเวณก็ ก็จะปลูกเรื่อยๆครับ ที่เอามามันก็เยอะก็ ร่วมสามร้อยต้นใช่ ก็ อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับลุงจุ่ย channel นะครับ
วัดทีละสามเมตรสามเมตร
จะได้มีกำลังใจ ทำคลิปดีๆหรือ หลายๆเรื่องนะครับมาเล่าสู่กันฟังมาบอกกันครับผม
พอปะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวว่าตัดทีนี้ เพราะว่าทีให้มันเนี่ย